คุณผู้ชมครับพาไปดูเหตุการณ์ระเบิดครั้งใหญ่เป็นโรงงานสารเคมีที่ประเทศจีนครับซึ่งถ้าเห็นภาพแล้วนะครับความรุนแรงเนี่ยหลังจากที่เกิดเหตุระเบิดแล้วเสี้ยววินาทีคนงานที่อยู่ตรงนั้นยังไม่สามารถหนีเอาตัวรอดได้แล้วอย่างที่บอกว่าเสี้ยววินาทีจริงๆเพราะว่าหลังจากที่เกิดระเบิดแล้วเนี่ยเปลวไฟเปลวเพลิงก็พวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าโอ้โหดูภาพแล้วเหมือนกับระเบิดปรมาณูจากเหตุการณ์นี้ครับคุณผู้ชมครับเป็นโรงงานผลิตสารเคมีขนาดใหญ่ครับอยู่ในพื้นที่มณฑลซานตงทางตะวันออกของจีนนะครับโดยล่าสุดเนี่ยก็มีการอัปเดตตัวเลขรายงานผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้เบื้องต้นตอนนี้อย่างน้อยมีผู้เสียชีวิต5ราย บาดเจ็บ19คนแล้วก็สูญหาย6รายด้วยกันครับแต่ว่ามีการคาดการณ์ครับว่าตัวเลขเหล่านี้นั้นอาจจะต่ำไปกว่าความเป็นจริงอยู่มากครับเพราะว่าดูจากภาพและสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะครับมันมีความอันตรายอย่างมากทีเดียวเดี๋ยวต้องติดตามกันต่อหลังจากนี้ขณะที่ล่าสุดทางการจีนเองครับก็เร่งนำผู้เชี่ยวชาญนะครับลงพื้นที่ที่เกิดเหตุเพื่อตรวจสอบหาสาเหตุแล้วก็ป้องกันเหตุการณ์ไม่ให้เกิดขึ้นอีกนี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่ประเทศจีนครับ
อากาศจะร้อนแค่ไหนก็ยังแพ้โปรโมชั่นร้อนแรงจากโมโนแม็กอัปเดตใหม่ทุกสัปดาห์ ในราคาเพียง 89 บาท ลูกค้า AIS กดดอกจัน 678 ดอกจัน 4 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ลูกค้า True d t แทกดดอกจัน 336 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก